อย่างที่บอกว่าช่วงต่อไปเนี่ยคือช่วงกีฬาเฮเพราะว่างานกีฬาเภสัชสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่มีกีฬาไม่ได้
ใช่ไหม
เออแล้วเราก็จะเล่นกีฬากัน real time ตรงนี้เลยนั่นก็คือกีฬา
โอ้โห พี่เทพขา
ฮะ
ก็คือผู้เข้าแข่งขันคือลงมาแล้วเหรอ
โอ้ my god หมายความว่านี่คือผู้เข้าแข่งขันของเรา
เออ
อ่าตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเราลงมาแล้ว
งั้นเล่าให้ฟังสักหน่อยดีกว่าว่ากีฬาฮาเฮของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง รอบด้วยกันค่ะ
อ่า
ซึ่งก็คือรอบ A กับรอบ B นะคะ และแน่นอนว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดก็คือรอบ
A
เออ ถูกต้อง
ถูกต้องซึ่งรอบ A ของเราเนี่ยเราจะมีทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมด สาม ทีมด้วยกัน
สามทีมค่ะพี่เทพ
อ่านั่นก็คือทีม
สองเอ
สอง เอ สาม เอ และสี่
และ
เอตอนนี้ทุกคนสงสัยว่าทำไม
ใช่แล้ว
หนึ่ง เอ หายไป มันเป็นแบบใหม่แบบ Metaverse แบบว่าจามจุรีนฤมิตแบบเราเรา
อ๋อ
skip หนึ่ง เอ ไปเลย
อ๋อ
ใช่
อะไรก็แล้วแต่ก็คือ
เลขหนึ่ง
skip ไปก่อน
เรา skip ไปก่อนเราเราจะมีแค่
โอเค
สอง เอ สาม เอ และ สี่ เอ เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ เพื่อซีนที่ใหญ่ของ
อ่า
สอง เอ สาม เอ และ สี่ เอ
ใช่ถูกต้อง
ก็เลยลบไปเลยสัก หนึ่ง เอ
ถูกต้องและแต่ละทีมเนี่ยและแต่ละทีมเนี่ย สอง เอ สาม เอ สี่ เอ เนี่ยแต่ละทีมเขาจะประกอบไปด้วยตัวแทนจากหลากหลายมหาวิทยาลัยเออ
อืม ก็คือสัมพันธ์จริงๆเพื่อสัมพันธ์เออ
สัมพันธ์จริงๆมีเภสัชมามีความสัมพันธ์กันจริงๆวันนี้
ว้า
เอ
ยโอเค
อใช่แล้วก็การแข่งขันกีฬาของเราเนี่ยไม่ได้มาแข่งแบบเล่นเอามันเล่นเอาความสนุกเอาแบบกำลังเฉยๆนะมันมีของรางวัลด้วย
เฮ้ย
เออ
เราบอกเลยเหรอ
เราบอกว่ามีของรางวัลแต่ยังไม่บอกแล้วกันว่าของรางวัลคืออะไร
อ่ะได้
อ่าใช่
อ่ะซึ่ง ตอนนี้นะคะผู้แข่งขันที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็คือทีมละ สิบสาม คนเลยพี่เทพ
ถูกต้องทีมละสิบสามคนนะครับ
แล้วก็ทุกคนตอนนี้เหมือนจะแบบยืนประจำที่แล้วเริ่มวอร์มร่างกายแล้ว
ทุกคนยืน เริ่มวอร์มร่างกายทุกคนแบบว่าเริ่มแบบว่าอย่ามาใกล้ฉันฉันต้องการพื้นที่ในการวอร์มร่างกายแล้วจะมีสองกิโลเมตรเออ
เลยเหรอ เลยเหรอคะ
ใช่อะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าอ้าวกีฬาอะไรทำไมเล่นเป็นทีมแล้วอ้าวทำไมมันยืนกระจัดกระจายกันแบบนี้
โอเค ใช่ไหม
เออทุกคนอาจจะสงสัยแบบผู้ชมที่มากกว่า ห้าแสน คนบนสแตนเชียร์เราอาจจะสงสัยว่ากีฬาอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะก่อนที่จะไปถึงแบบเล่ากีฬาเนี่ย
เออ
เราบอกกติกากันสักนิดนึงดีกว่าเพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยได้ฟังกันพร้อมกันเลยพี่เทพ
เออเออใช่ยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือกติกาง่ายมากๆทำทุกฐานให้สำเร็จนั่นแหละ
อ่ะทำทุกฐานให้สำเร็จเออ
แต่แต่อะแต่
อ่ะแต่ว่า
แต่เรามีเวลาเนาะ
เรามีเวลาเรามี sequence เรามีลำดับ
เออ
อ่ะนะครับก็คือตอนนี้เราจะมีฐานกีฬาทั้งหมดเจ็ดฐานด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เรามีฐานกีฬาทั้งหมดเจ็ดฐานโดยแต่ละทีมเนี่ยต้องทำเจ็ดฐานให้สำเร็จโดยแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะมีคนยืนประจำจุดแต่ละฐานของเขาอยู่แล้ว
เออ
อ่าเราจะเริ่มเล่นกีฬาเล่นเกมนะครับจากฐานที่หนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นอยู่
ฝั่งขวามือของ เอ็มซีใช่แล้ว
ขวามือของ เอ็ม ซี ทีนี้พอคนที่เล่นฐานที่หนึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะแบบเอ้าฉันเสร็จแล้วฉันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไปแปะมือ
เออ อ่ะสัญญาณคือแปะมือ
แปะมือเพื่อนย้ำว่าแปะมือเพื่อนในทีมของตัวเองนะครับแปะมือเพื่อนในทีมของตัวเอง
เอาแล้วถ้าไปแปะมือคนอื่นมันจะสัมพันธ์เกินไป
เอามันจะสัมพันธ์กันเกินไปอ่าเราแปะมือเพื่อนในทีมที่อยู่ฐานถัดไปเป็นการให้สัญญาณว่าเฮ้ยเธอฐานที่หนึ่งของเราเล่นเสร็จแล้วฐานของเราเล่นเสร็จแล้วเราวิ่งมาแปะมือเธอเธอสามารถเริ่มเล่นฐานต่อไปได้เลยเป็นแบบนี้จนครบเจ็ดฐานและทีมไหน
เออ เออ
ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดก็คือเล่นครบเจ็ดฐานเนี่ยเสร็จก่อนชนะไปเลย
ชนะไปเลยเหรอเออเลิศมาก
เอ อชนะไปเลย ใช่เห็นไหมกติกาของเราก็คือเรามีเจ็ดฐานแอบเล่าให้ผู้ชมแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันฟังสักนิดนึงว่าเจ็ดฐานเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ
ฐานที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงฐานที่สองเป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างเช่นฐานที่หนึ่งเนี่ย
ฐานที่หนึ่งเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการแต่งตัววิ่งกระสอบพี่เทพ
ไอ้
ก็คือแบบเออหยิบหยิบเครื่องประดับอะไรมาใส่เรียบร้อยเสื้อผ้าอะไรแล้วก็วิ่งในกระสอบมาเลย
วิ่งแต่งตัววิ่งกระสอบ เราบอกเลยว่าเราเภสัชเราถนัดอยู่แล้วเรื่องการแต่งตัว
เชื่อมโยงอย่างไรไม่ทราบ
เออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการที่เราจะแบบมีลุคเป็น professional ได้
เออ
เราต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูดีเออตอนนี้มีการส่งเสียงเชียร์มาแล้วก็ให้กำลังใจกันมาแล้ว
เริ่มส่งเสียงเชียร์แล้วเหรอเออระหว่างนี้แบบกองเชียร์สามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะทีม
เออเริ่มส่งเสียงเชียร์กันแล้ว เออ
อยากจะเชียร์ทีม สอง เอ สาม เอ หรือว่าสี่
เออ
เอ เนาะ
อ่า ใช่ แล้วก็เมื่อกี้ฐานที่หนึ่งผ่านไปแล้วและฐานที่สองนี่ก็เหมาะกับเภสัชซะเหลือเกิน
อ่ะ ฐานที่สองยังไงคะ ยังไงคะ
เพราะว่าฐานที่สองนั่นก็คือฐานคำนวณเลข ยี่สิบสี่
โอ้โห ต้องคำนวณโดสยาอะไรป่ะนะ
ถูกต้อง เพราะว่าเภสัชของเราเนี่ยเรื่องคำนวณเป็นไงเราเราเก่งมาก ถูกต้องไหมทุกคน
ใช่ไหม
เอาทุกคนพยักหน้า เอาทุกคนพยักหน้า ว่าเภสัชเราเก่งคำนวณมาก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรโดสยา pharmacokinetic แบบต่างๆเออฟังไม่ออกเลยทีเดียวไม่ไม่คนพูดก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน <laughs> รู้เลยว่าไม่ตั้งใจเรียน
โอ้โห ฟังไม่ออกเลยทีเดียวนะคะเออ เอางงโอเค เอาแม่โอเคอ่ะไม่เป็นไร
<laughs> อ่าโอเค
คำนวณเลขยี่สิบสี่มาแล้วฐานที่สามนะคะจะเป็นถามเกี่ยวกับการปั่นจิ้งหรีดปิดตาตีปี๊บ
คำนวณเลขมาฐานที่สามคือ อ่าปั่นจิ้งหรีดปิดตาตีปี๊บอ่าจะเป็นยังไงไม่รู้รอดู และฐานที่สี่คือ
ใช่
ตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟอุ๊ย ง่ายมาก แน่เลย
เรา เราแอบเห็นว่าตีกอล์ฟ
เห็นไม้กอล์ฟเขาไหมแม่
ทุกคนเห็นไม้กอล์ฟไหมคะฐานที่สี่คือฐานตีกอล์ฟทุกคนเห็นไม้กอล์ฟมา
เออ
ทุกคนจะมีไม้กอล์ฟประจำตัว ทุกคนดูพร้อมมากสำหรับไม้กอล์ฟ
โอ้โหบนหน้าจอคือฉายไม้กอล์ฟแล้วนะคะ
ไม้กอล์ฟคือฉายไม้กอล์ฟแล้วถูกต้องครับนี่คือฐานที่สี่ตีกอล์ฟของเรา
ใช่ไหมคะ
และฐานที่ห้านะครับคือชูตวอลเล่วิบากนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้อยู่กับ เอ็ม ซี อยู่หน้า เอ็ม ซี เลยคือบริเวณนี้นะครับชูตวอลเล่วิบากสองคน
จริงค่ะ เมื่อกี้เห็นเขาแอบวอร์มกันนิดหนึ่งด้วย
อ่ะมีการแบบแอบสั่งนะว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เฮ้ยเธอรับแม่นๆนะอย่าแบบกระโจนเข้ามารับนะอะไรอย่างเงี้ยแบบขอท่าสวยๆอ่ะเขาบีบกันแรงมาก
ใช่ไหม โอเค
อ่ะและฐานที่หกคืออะไรครับ
อ่ะ
คุณ เอ็ม ซี อ่าฐานที่หกนั่นก็คืออุ้ยเราเห็นมีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นจริงๆนะเพราะว่าฐานนี้
เออ เขาผูกขาด้วยพี่เทพ
มัน เขาผูกขาด้วย เพราะว่าฐานที่หกนั่นก็คือเหยียบลูกโป่งสามขาอ่าเหยียบลูกโป่งสามขาอ่ะส่งยิ้มหวานๆมาแล้วว่าฉันพร้อมมาก
เออ เขาพร้อมจริง
เขาพร้อมมากฉันซ้อมมาตั้งแต่ตีสี่ของเมื่อวานนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เวอร์มากเออ และฐานที่หกแล้วเนาะฐานสุดท้ายของเราเนี่ยคือ
และฐานสุดท้าย อ่าฐานสุดท้าย
วิ่งผูกขาสี่คนอันนี้เลยกระชับความสัมพันธ์สุด
อ่ากระชับความสัมพันธ์มาก ตอนนี้เป็นไงผู้เล่นประจำฐานที่เจ็ดส่งสายตาและยิ้มหวานให้ เอ็ม ซี สักนิดนึงอ่า
เออผ่านมาทางโอโอเค
เขาบอกว่าชูอ่าเขาบอกว่าเริ่มเลยเขาพร้อมแล้ว
เออ เริ่มเริ่มเลยเหรอ
เริ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยรีบวิ่งมาแตะมือฉันได้เลย
โอเค งั้นเราต้องเตรียมกลับไปฐานแรกแล้วแหละพี่เทพ
เออ ใช่ใช่เราต้องมูไปแล้ว ตอนนี้นะครับกองเชียร์ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ อ่า เชียร์แบบตัวแม่เชียร์แบบ วาย ทู เคเชียร์แบบปังมาก
จริง จริง พี่เทพค่ะ
ตอนนี้
คือเหมือนแบบพกไม้กลองมาสำรองสักสิบคู่เนาะตีสะบัดเลย
เออ เออ จริง ต่อให้หักเราก็ไม่เกรงกลัว เพราะว่าเราเตรียมมาเยอะมาก
จริง
แล้วตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดผู้เข้าแข่งขันคนไหนคนใดที่ยังไม่เข้าใจกติกาของฐานตัวเอง
เออ
ยกมือขึ้น รีบยกมือขึ้น อ่ารีบยกมือขึ้น
ไม่มีไม่มีเลยเขาพร้อมกันหมดแล้วพี่เทพ
ทุกคนเข้าใจ ทุกคนเข้าใจกติกาเป็นอย่างดี อ่าไม่มีนะคะอ่ามีใครสงสัยไหม
จริง
เพราะว่าถ้าเกิดคุณสงสัยเนี่ย เดี๋ยว staff จะวิ่ง approach คุณ วิ่งเข้าไปหาคุณทันที
โอเค งั้นย้ำกันอีกรอบนะคะ
อ่า
ว่าถ้าหากเกมได้เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย ให้แปะมือกันเท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปก่อนเนาะให้เพื่อนมาแปะมือเราก่อน
ถูกต้องขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าทำฐานของตัวเองเสร็จแล้ว ให้วิ่งไปแปะมือเพื่อนในทีมของตัวเองย้ำว่าทีมของตัวเองนะ
ใช่แล้ว
เอ่อวิ่งไปแปะมือแล้วก็ค่อยเริ่มทำฐานต่อไป แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงคิวของตัวเองเล่นเนี่ย อย่าเพิ่งแตะต้องของอะไรทั้งนั้นนะ
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวปรับฟาวนะเดี๋ยวปรับฟาวนะเออ
โอเค พี่เทพเชื่อว่าตอนนี้พร้อมแล้ว
ใช่
เพราะว่าฐานแต่งตัววิ่งกระสอบเนี่ยเขาเริ่มแบบหันมาแบบจะเริ่มยังจะเริ่มยังอยากใส่เสื้อผ้าแล้ว
อ่าเขาจะเริ่มยังจะเริ่มหรือยังอ่าอ่าโอเค เราจะ move ไปอยู่กันที่ฐานแรกเออวิเราตื่นเต้นนะเราตื่นเต้นจริงๆนะ
โอเค จินฐานแรกแล้วดูลึกลับมากอะไรไม่รู้ลึกลับสุด
เออเรา เราอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ฐานที่หนึ่งโอเคไหมครับอ่ะทั้งสามทีม
ๆอย่าง
สอง เอ สาม เอ สี่ เอ พร้อมไหมคะสบตา เอ็ม ซี ยิ้มหวาน
โอเค
อ่ากระพริบตาให้
อะอย่างไรก็ตามนะคะ ให้ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีทีม
เออ
Security เนี่ย แต่ก็ไม่ได้อยากใช้
ใช่ โอเคครับ อย่าลืมความปลอดภัยของตัวเองนะครับ save ตัวเองก่อน ทีนี้เราจะเริ่มยังไง เดี๋ยวพิธีกรจะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง PSAT Game แล้วก็เริ่มได้เลย โอเคปะ
โอเคมาค่ะโอเคค่ะ
อ่าโอเคไหมเข้าใจนะอ่าทุกคนสบตาแล้วก็พริบตาให้ เอ็ม ซี แล้วทุกคนเข้าใจ กองเชียร์ขอเสียงหน่อยเร็ว
โอเค
อ่า
กองเชียร์ก็พร้อมแล้วเช่นกันนะคะ
พร้อมแล้วนะครับ
ฉะนั้น
ฉะนั้น
กีฬาฮาเฮของเราจะเริ่มต้นภายใน สาม สอง หนึ่ง
PSAT Game อ่ะเริ่มอ่ะเอาไปอ่ะ
เออเออ
อ่ะไปไป
เออเออเออ
ไปไปไปเออ
เออเริ่มใส่แล้วเริ่มใส่เสื้อผ้าแล้ว
เออเออ อ่ะกรีดตาแล้วเออกรีดตาแล้วอ่ะทามาสคาร่าเออ
เออเออ โอ้โห โอ้โห
แต่งเดรสเออ
เหมือนซ้อมแต่งตัวมาแต่บ้านพี่เทพค่ะ
เออซ้อมแต่งตัวเออ prop เออ
โอ้โห โอ้โห
เออเออ
โอ้โห โอ้โห
ไม่ยอม
พี่เทพวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากโอ้
วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากตอนนี้
โห สมกับเป็นคนที่ชนะมาตั้งแต่ท้องแม่เลยพี่เทพวิ่งเร็วมาก
เออ oh my god เออแปะแล้วแปะแล้วเออ
เออ เอาแล้วเออเออ
เอาแล้วเอาแล้วเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ่ะอ่ะอ่ะ
สู้ชีวิตมากนะคะตอนนี้
อย่านะห้ามทำของหลุดนะอ่ะแปะมือนะแปะมือนะเออไปไปต่อคำนวณเลข
เอาแปะมือคนต่อไปได้เลยเอาเกมยี่สิบสี่เริ่มแล้วค่ะพี่เทพค่ะ
คำนวณเลข คำนวณเลข
โอ้โห
คำนวณเลข คิดเลขเร็วมากคิดเลขเร็วมาก โอ้โห คิดเลขเร็วมาก โอ้คิดเลขเร็วมากคิดเลขเร็วมาก
เขาตะโกนมาว่าคิดไม่ออกนะคะ เออถึงแม้ว่าจะคิดไม่ออกแต่คิดถึงตลอดนะรู้ยังเออ
เอ็ม ซี หยุดพูดสักที เออเออสอง เอ แบบว่าคิดเร็วมาก สาม เอ ไม่ยอมแพ้ สี่เอ
โห
เหมือนมีเครื่องคิดเลขพกมาในหัวเออ
เออสอง เอขอเบอร์เครื่องคิดเลขพี่เทพค่ะ
เออเราไม่มีเครื่องคิดเลขให้นะ โอ๊ยคิดเร็วมาก
เขาใช้ square root ด้วยพี่เทพไม่ไหวแล้วงง
เออ เออเออเออ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ โอเคตอนนี้นะคะเริ่ม
แต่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 อุ๊ยเราชอบมาก
เริ่มขอยืม เริ่มขอยืมมือของ staff แล้วขอยืมนับหน่อยเออคิดไม่ออกจริงๆนะคะ
เออ คิดไม่ออกตะโกนออกมาคิดไม่ออก คิดไม่ออก
ดีกว่านะคะ
เอาแล้ว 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 อ่า บวกลบคูณหาร integrate อ่า diff
โอ้
อ่า
โห
ทดเลข
สามสามเอเริ่มทดเริ่มทดแบบเต็มกระดานขอเบิกกระดานเพิ่ม
เออ ขอเบิกกระดานเพิ่ม ขอกระดาษ เอ สี่ เพิ่ม
เออ
อ่ะ ตอนนี้ สี่ เอ เริ่มแล้ว สี่ เอ เริ่มแบบว่าเริ่มจะคิดออกแล้ว
โอ้พี่เทพ
สามเอ ไม่ยอมแพ้
หนึ่ง เอ สามบรรทัดแล้วตอนนี้ เออ
เก่งมาก เก่งมากเราบอกแล้วว่าเรื่องคำนวณโดสคำนวณอ่ะ
ฉ่ำมากฉ่ำมาก โอ้ยหนึ่งเอ ไปแล้วอ่ะเออหนึ่ง
ไว้
เอ ไปแล้ว
สอง เอ ไปแล้ว สอง เอ ไปแล้ว เออเออ
เออสอง เอ เนาะ
เออ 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 ปั่นจิ้งหรีดหลับตา
โอ้โห
เออ โอ้
สอง เอ คว่ำแล้วตอนนี้สองเอคว่ำแล้ว
ความแล้วสอง เอ ความแล้ว เออ เออ
เออเออเออ
ระวังหัวเพื่อน ระวังหัวเพื่อน
ย้ำนะคะวิ่งในลู่ตัวเองเนาะไม่วิ่งลู่เพื่อนนะคะเออตอนนี้รู้สึกว่าจะโอเคอะ
ระวังหัวเพื่อน ระวังปี๊บฝั่งตรงข้าม
ตอนนี้นะคะ สอง เอ วิ่งไปถึงแอมปางแล้วพี่เทพค่ะ
สอง เอ ไม่รอใครแล้ว เออ
เอออ่ะ อ่ะตอนนี้นะคะ สาม เอ กับ สี่ เอ นะคะยังคิดเลขอยู่เลยนะคะ
เออเออเออ สอง เอ เร็วมาก สอง เอ ฉุดไม่อยู่
เออ
สองเอ เออ
สาม เอ มาแล้วพี่เทพ สาม เอ ตามมาแล้ว โอ้โหโอ้โห
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สาม เอ กำลังจะตามมาสาม
เออเออเออ
เอ กำลังจะตามมา สอง เอ ตีกอล์ฟมันมาก สอง เอ ตีกอล์ฟมันมาก
สาม เอ กับ สี่ เอ ฝากบอกว่า สอง เอ เบาๆหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
เราชอบลีลา
มาแล้วมาแล้วพี่เทพ สาม เอ กับ สี่ เอ ตามมาติดๆแล้วพี่เทพ
กำลังมาเหรอ กำลังมาเหรอโอเค
ตอนนี้มาแล้วมาแล้วพี่เทพโอ้โหมาเร็วมาก
เราชอบลีลาการตีกอล์ฟมาก เราชอบลีลาการตีกอล์ฟมาก
โอ้โห สาม เอ ยืนไม่ตรงเลยค่ะตอนนี้ปั่นจิ้งหรีดไปแล้วยืนไม่ตรงเลยทีเดียว อ่ะอ่ะ ตามเขาให้ทันตามเขาให้ทันโอ้วิ่งมาค่ะโอ้โหแต่ว่า สอง เอ คือนำไปแล้วตอนนี้คือถึงแบบจังหวัดเชียงรายแล้วแม่
เขาเขาตีเขาตีกอล์ฟแบบเลิศมาก อุ้ยเออ เออดอก เอออุ้ยเราชอบมาก เหมือนเหมือนเอานักกีฬาทีมชาติวอลเลย์บอลมา เหมือนเอานักกีฬาทีมชาติมา เออหนึ่งเออ เออ เออ ดอกไปนู่นเลย ดอกกับขอนแก่นไปแล้ว เออไม่เป็นไร
พี่เทพ
ลูกบอลเรามีสำรองเออ
สาม เอ กับ สี่ เอ คือเขาบอกว่า
เออ
warm เอวรอนานแล้วมาได้แล้วนะคะ
เออ มาเออไป เออ เราชอบมาก
เออเออเออ โอ้โหสี่เอ
เราชอบมาก
ตอนนี้ปิดตาตีปิ๊บไม่ใช่ปิ๊บและปิดตาตีคนแล้วค่ะตอนนี้
อ่า ซี เอ ระวังหัวเพื่อน
เออ
ระวังหัวเพื่อนนะครับ
สี่เอสี่เอ กำลังจะตีพิธีกรนะคะตอนนี้นะคะเออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้กลับมอตัวเองแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเออ เออ
เออเออเออไปต่อได้เลยค่ะตอนนี้
เออเออ ไปซีเอตามแล้วอ่า ตีกอล์ฟ เออ ตีกอล์ฟ
มาแล้วค่ะตีกอล์ฟ
เอาแล้ว มา
โอ้โห สอง เอ คือชุดวอลเล่รอแล้วพี่เทพ
สอง
โอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
สองเอ เขาตึงมากแม่เออเขาเหยียบลูกโป่งแล้วพี่เทพเออเออเออ
สองเอจุดไม่อยู่ แรงมากสองเอแรงมาก ระวังเหยียบตีนเพื่อน ระวังเหยียบตีนเพื่อน
พี่เทพ
ระวัง
เขาบอกว่าขอใช้สมาธิตีกอล์ฟหน่อยได้ไหมเออเออ
ฮะ สองเอไปนู่นแล้วสองเอวิ่งสี่ขาแล้ว
เออ เอาเออ เข้าแล้วเข้าแล้วอ่า
อ่า
สาม เอ สี่ เอ ตามมาติดๆเลยนะคะตอนนี้ เริ่มดอกวันเล่กันแล้วค่ะเริ่มดอกวันเล่กันแล้ว
เร็วเร็ว เร็วได้เลยเออดอกวันแรกเก่งมากเออระวังหัว
เออเออ
เอ็ม ซี เอ็ม ซี ระวังหัวตัวเองครับเออ
เออ โอเค
เออ
โอ้โหพร้อมชูแล้วพร้อมชูแล้ว
เออเออชูดแล้วอ่ะ สี่เอ จะชูดแล้วชูดลง
โอ้โหโอ้โห
ลงแล้
ลงไปแล้วค่ะตอนนี้
วสี่เอ ชูดลงแล้วไปเออเออสี่เอไปแล้ว
ขอเป็นกำลังใจให้สาม เอ นะคะตอนนี้
สาม เอ เป็นกำลังใจให้กับการตีกอล์ฟของเขา
สาม เอ บอกเครียดมากสอบยังไม่เครียดเท่านี้เลยแม่
เออเออ
เออเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เริ่มตีวอลเล่แล้ว
เอออ่ะสาม เอเป็นกำลังใจให้ สามเอ เป็นกำลังใจให้ สาม เอ เออเออทีมชาติมาเองทีมชาติมาเอง
โอ้โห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 
เออไปแล้วไปแล้วเออชูดลงไหม
ชูดแล้วลูกนี้ชูดแล้ว โอ้โห
เอออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหอะไรคะโอ้โหโอ้โหอะไรลงไปแล้วอ่ะยังไม่ลงเขาเขาอยากเริ่มใหม่เขาอยากเริ่มใหม่
อ่ะยังไม่ลงยังไม่ลง เขาอยากเริ่มใหม่ไอ้ ลงแล้วอ่ะไปไปไปสามเอ
เออลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สาม เอไปต่อได้เลย
สาม เอ ไปสาม เอ ไปสาม เอ ไปเออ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 
โอ้โห เหยียบแบบไม่ยั้งเลยพี่เทพ
เออ เออเออเอ้ยอีกนิดเดียวเออเออ
จ่าแล้วค่ะจ่าแล้วค่ะจ่าแล้ว
จะแล้วจะแล้วจะแล้วไปไป
เรียบร้อยอ่ะกลับไปฐานสุดท้ายของเราแล้วค่ะวิ่งผูกขาสี่คนกระชับความสัมพันธ์กันเต็มที่เลย
เออ ระวังนะฮะ
อ่าเริ่มเลย ความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ
อย่าหิ้วเพื่อนไปนะครับเดินไปพร้อมกันนะครับ
โอเคพี่เทพค่ะใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้จะเส้นชัยแล้วโอ้โห
ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอย่าหิ้วเพื่อนนะครับเดินไปด้วยกันนะครับห้ามหิ้วขาเพื่อนไปนะครับเออ
เออ คนตรงกลางบอกขาลอยไม่ต้องเดินเลยคนข้างๆยกหมดพี่เทพ
เออ เออโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเออเป็นกำลังใจเออนับหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามและสี่เออหายใจเข้าออกสามสองหนึ่งอย่าหยิกเพื่อนอย่าหยิกเพื่อน
เออ
ห้ามหยิกเพื่อน อ่าใกล้แล้ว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 สาม เอ ใกล้แล้วสาม เอ ใกล้แล้ว สาม เอใกล้แล้ว
และสาม เอ
และ สาม เอ เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยคร
เข้าเส้นชัยแล้ วโอัเคค่ะพี่เทพ
บอ่า มันมันจริงๆเลย
จริงและไม่รอช้าเลยเมื่อการแข่งขันจบแล้วเราจะประกาศรางวัลเลยพี่เทพ
ใช่เราจะประกาศเลยเราจะประกาศผลแบบไม่รอช้า
โอเคค่ะ
อ่ากองเชียร์ยังอยู่กับเราไหมกองเชียร์ยังอยู่กับเราไหมขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็
ได้ยินหรือเปล่า
ว อ่า